อิทธิบาทสี่หลักธรรมแห่งความสำเร็จในพระพุทธศาสนา อิทธิบาทสี่อิทธิบาทหมายถึงหนทางแห่งความสำเร็จหรือธรรมะที่เป็นเครื่องให้ถึงความสำเร็จซึ่งเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้ผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตและการงานนำไปปฏิบัติ คำว่าอิทธิหมายถึงความสำเร็จหรือ อำนาจ คำว่าบาทหมายถึงบาทฐานหรือพื้นฐานของความสำเร็จ ดังนั้นอิทธิบาทสี่จึงหมายถึงปัจจัยสี่ประการที่นำไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานการศึกษาการปฏิบัติธรรมหรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตประจำวัน องค์ประกอบของอิทธิบาทสี่ 1. ฉันทะ ความพอใจในสิ่งที่ทำ ฉันทะหมายถึงความรักความพอใจความเต็มใจในสิ่งที่ทำซึ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เกิดความเพียรพยายาม ลักษณะของฉันทะ มีความสุขและสนุกกับสิ่งที่ทำ ทำด้วยความตั้งใจไม่ใช่เพราะถูกบังคับ มุ่งมั่นทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเพราะเห็นคุณค่า ตัวอย่างของฉันทะ นักเรียนที่รักการเรียนจะตั้งใจเรียนและทำการบ้านด้วยความเต็มใจ นักธุรกิจที่รักในอาชีพของตนจะพัฒนาธุรกิจให้ก้าวหน้าโดยไม่รู้สึกเบื่อ พระภิกษุที่มีฉันทะในการปฏิบัติธรรมจะขยันทำสมาธิและศึกษาพระธรรม วิธีพัฒนาฉันทะ มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ฝึกคิดในแง่บวกและมองอุปสรรคเป็นโอกาส 2. วิริยะ ความภาคเพียร วิริยะหมายถึงความพยายามความไม่ย่อท้อความอดทนไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหาใดๆก็ไม่ยอมแพ้ ลักษณะของวิริยะ ไม่ท้อถอยแม้จะเจออุปสรรค มุ่งมั่นและพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อดทนต่อความเหนื่อยยากเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ตัวอย่างของวิริยะ นักกีฬาฝึกซ้อมทุกวันเพื่อให้เก่งขึ้นแม้จะเหนื่อยและล้มเหลวหลายครั้ง คนทำงานที่พยายามพัฒนาตัวเองให้มีความสามารถมากขึ้นเพื่อความก้าวหน้า พระภิกษุที่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรแม้จะเผชิญกับอุปสรรคทางจิตใจ วิธีพัฒนาวิริยะ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ แบ่งเป้าหมายให้ง่ายต่อการทำสำเร็จทีละขั้น ฝึกนิสัยให้มีความอดทนและไม่ล้มเลิกง่ายๆ 3. จิตตะ ความใส่ใจจริงจัง จิตตะหมายถึงความเอาใจใส่ความตั้งใจจริงความจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำไม่วอกแวกไม่ทำไปเพียงผ่านๆ ลักษณะของจิตตะ มีสมาธิกับงานที่ทำ ใส่ใจในรายละเอียด ทำงานอย่างจริงจังและพยายามทำให้ดีที่สุด ตัวอย่างของจิตตะ นักเรียนที่ตั้งใจฟังครูสอนและทำการบ้านด้วยความละเอียดรอบคอบ ช่างไม้ที่ตั้งใจแกะสลักไม้ให้มีความสวยงามปราณีต พระสงฆ์ที่ตั้งใจทำสมาธิโดยไม่ปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่าน วิธีพัฒนาจิตตะ ฝึกให้ตัวเองมีสมาธิในการทำงาน ทำทีละอย่างให้เสร็จก่อนเริ่มสิ่งใหม่ จัดระเบียบชีวิตให้มีความเป็นระเบียบ 4. วิมังสา การใช้ปัญญาใคร่ครวญ วิมังสาหมายถึงการใช้ปัญญาการไตร่ตรองการวิเคราะห์และปรับปรุงสิ่งที่ทำเพื่อให้ดียิ่งขึ้น ลักษณะของวิมังสา คิดวิเคราะห์ก่อนลงมือทำ ทบทวนและประเมินผลหลังจากทำเสร็จ ปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาด ตัวอย่างของวิมังสา นักเรียนที่อ่านหนังสือแล้วสรุปเนื้อหาเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง นักธุรกิจที่วิเคราะห์แนวทางการตลาดและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสม พระสงฆ์ที่ตรวจสอบข้อบกพร่องของตนเองในการปฏิบัติธรรมและหาทางแก้ไข วิธีพัฒนาวิมังสา ฝึกคิดวิเคราะห์ให้มากขึ้น ทบทวนสิ่งที่ทำและจดบันทึกข้อผิดพลาด เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อปรับปรุงตนเอง ประโยชน์ของอิทธิบาท 4. ช่วยให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานหรือการปฏิบัติธรรม เพิ่มแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆทำให้มีความสุขและสนุกกับงาน ช่วยให้มีวินัยและอดทนมากขึ้นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทำให้เกิดการพัฒนาตนเองทั้งในด้านความคิดความสามารถและพฤติกรรม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมเพราะทำให้คนในทีมมีเป้าหมายเดียวกัน วิธีนำอิทธิบาท 4ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านการเรียน มีฉันทะ รักในสิ่งที่เรียน มีวิริยะ ขยันอ่านหนังสือแม้จะยาก มีจิตตะ ตั้งใจเรียนไม่วอกแวก มีวิมังสา ทบทวนความรู้และหาวิธีเรียนให้ดีขึ้น ด้านการทำงาน มีฉันทะ ทำงานด้วยความสุข มีวิริยะ ไม่ท้อแท้เมื่อเจอปัญหา มีจิตตะ ใส่ใจรายละเอียดของงาน มีวิมังสา คิดวิเคราะห์และปรับปรุงงานเสมอ ด้านการปฏิบัติธรรม มีฉันทะ รักในการปฏิบัติธรรม มีวิริยะ ขยันทำสมาธิและสวดมนต์ มีจิตตะ ฝึกจิตให้สงบไม่ฟุ้งซ่าน มีวิมังสา ไตร่ตรองคำสอนและนำไปใช้ สรุป อิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมที่สามารถนำไปใช้ในทุกด้านของชีวิตช่วยให้เราประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องการเรียนการทำงานและการดำเนินชีวิตหากฝึกฝนให้ครบทั้งฉันทวิริยะจิตตะและวิมังสาก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข อิทธิบาทสี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จถ้าฝึกให้ครบชีวิตจะก้าวหน้า